สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียน การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะคะ เดี๋ยวครูใช้หน้าจอแบบ โอเคค่ะ อันนี้ทวนของเก่านิดนึงเนาะ จากการที่เราเรียนการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ไปนะคะ ลักษณะ3อย่างของการเคลื่อนที่แบบนี้ก็คือการเคลื่อนที่ซ้ำกลับไปกลับมาเส้นทางเดิม คาบในแต่ละรอบ เท่าเดิมนะคะ พลังงานรวมในแต่ละจุดก็เท่าเดิมนะคะ ทีนี้เราก็ได้ทำการทดสอบระบบมวลสปริงเบา เพื่อศึกษาการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะคะ จากการศึกษานั้นสรุปได้ว่า มีความสัมพันธ์ด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของการกระจัดหรือว่า x นั่นเองนะคะ จะใช้สูตร x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกไฟนะคะ ต่อไปตัวที่2นะคะก็คือความเร็ว ความเร็วสูตรที่เราได้นะคะก็คือ v เท่ากับ a โอเมก้า cos โอเมก้า t บวกไฟนะคะ แต่ทีนี้ตรงตัว v เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ ก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ ถ้า v ที่มีค่าอัตราเร็วสูงสุดนะคะ จะอยู่ใน บริเวณที่จุดสมดุลนะคะ v max เท่ากับ โอเมก้า a ตัวนี้นะคะ v max เท่ากับโอเมก้า a อยู่ในกรณีที่ x เท่ากับ 0 หรืออยู่ในจุดสมดุลนะคะ แต่ถ้า v มีค่าเท่ากับ 0 นั่นแปลว่า กรณีนี้นะคะ กรณีนี้แปลว่า x อยู่ในที่การกระจัด สูงสุดหรือต่ำสุดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็น ความเร่งค่ะ ความเร่งนะคะ ตัวที่3ของเรา ความเร่งเท่ากับ ลบ k โอเมก้ากำลังสองไซน์โอเมก้า t บวกไฟนะคะ ทีนี้ของความเร่งก็แบ่งออกเป็น2อย่างเหมือนกันนะคะ2อย่างนี้ก็คือกรณีที่ ความเร่งมีค่าสูงสุดกรณีนี้จะ ค่อนข้างกลับกับ กรณีนี้จะกลับกับ อัตราเร็วข้างบนนิดนึงนะคะ อันนี้จะอยู่ ในตำแหน่งที่ แอมพลิจูด มากสุด หรือว่าน้อยสุดนะคะ กับกรณีที่2 a มีค่าเป็น0อันนี้จะอยู่ในกรณีที่ อยู่ในตำแหน่งสมดุลนะคะ โอเค ต่อไปตัวที่4ความถี่เชิงมุมนั่นเองนะคะ ความถี่เชิงมุม หรือตัว โอเมก้านะคะ เท่ากับ2 พาย f เท่ากับ2พายส่วน t เท่ากับรูท k ส่วน m ซึ่ง k เนี่ยคือค่านิสปริงส่วน m ก็คือมวลนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกออกเป็น2กรณีนะ อันนี้มันเป็นกรณีแรก กรณีที่1นะคะ เดี๋ยวจะมีกรณีที่2กับกรณีที่3ตามมา ทีนี้เรามาดู อันนี้เป็น ด้านนี้นะคะ เป็นสมการที่อยู่ในรูปของฟังก์ชันไซน์ xva เนี่ยค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นสมการที่อยู่ในรูปของโคไซน์ เดี๋ยวนักเรียนไปดูเปรียบเทียบกันเองนะคะ มันจะมีความแตกต่างกันระหว่าง cos กับไซน์ และก็เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนะคะ อันที่5ก็คือกราฟความสัมพันธ์นะคะ กราฟความสัมพันธ์เราจะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือกราฟความสัมพันธ์ของการกระจัดกับเวลา ความเร็วกับเวลา แล้วก็ ความเร่งกับเวลานะคะ ทีนี้เรามาดูตรงกราฟนี้นิดนึงเนาะ กราฟนี้นะคะ บริเวณที่อยู่ข้างบนสุดตรงนี้ นะคะ เราเรียกว่า สันคลื่น อ่านออกนิดนึง ลายมือแย่นะคะ <laughs> ส่วนอันที่ อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า ท้อง ท้องคลื่นนะคะค่อนข้างเขียนยากนิดนึงเนาะ ถ้าไม่ใช่ในเพน ทีนี้นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ แอมพลิจูด จากจุดสมดุลลงมาถึงข้างล่างสุดนะคะ A เป็นลบนะคะแอมพลิจูดตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับ ค่าตัวเลขเท่ากับแอมพลิจูดที่เป็นบวกตรงนี้นะคะ อันนี้คือจุดสูงสุดนะคะอันนี้คือจุดต่ำสุดนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดสูงสุดเหมือนกัน การนับคาบนับยังไงนักเรียนดู จาก สันคลื่นหนึ่งไปหาอีกสันคลื่นหนึ่งนะคะหนึ่งรอบ อันนี้ก็คือ คาบหนึ่งตัว หรือจากท้องคลื่นหนึ่งไปหาท้องคลื่นหนึ่ง ที่อยู่ถัดไปนะคะ อันนี้ก็นับเป็นคาบได้เหมือนกัน ทีนี้ลองมาดูความสัมพันธ์ระหว่าง ความเร็วกับเวลานะคะ ความเร็วกับเวลา มีความสัมพันธ์ก็คือ Vmax นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ว่า ถ้าอยู่ที่ จุดสมดุล V จะมีค่ามากที่สุด ถ้าอยู่ที่ ด้านบนสุดหรือด้านล่างสุด V จะมีค่าเป็นศูนย์นะคะกลับกันกับความเร่ง ถ้าอยู่บนสุดหรืออยู่ล่างสุด ความเร่งจะมีค่ามากที่สุด แต่เมื่ออยู่ที่จุดสมดุลความเร่งจะเป็นศูนย์นะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะภาพนี้จะอธิบายเรื่อง มุมไฟหรือว่าเฟสเริ่มต้น มุมเฟสนะคะ เฟสเริ่มต้นนะคะ อันนี้เริ่มต้นที่จุดนี้นะคะ ลักษณะการเริ่มต้นของแต่ละของทั้งสามคลื่นนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือมีค่ามุมเฟสเริ่มต้นที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ อันนี้จะสัมพันธ์กับการหาค่ามุมเรเดียนในวงกลมของทางคณิตศาสตร์ค่ะ ทีนี้ มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ เป็นตัวอย่างที่ 1.2 เนาะ โอเค ตัวอย่างที่ 1.2 นะคะ ตัวอย่างนี้ ครูเคยให้นักเรียนทำแล้วเนาะค่ะเรามาดูกันค่ะ มากำหนดตัวแปรการสปริงเบาอันหนึ่งมีค่าคงตัว 10 นิวตันต่อเมตรก็คือตัว K นะคะ ปลายข้างหนึ่งติดกับวัตถุมวลเราพุ่งไปที่ตัวเลขเลยนะคะ อันนี้คือตัว m หน่วยถูกต้องแล้วนะคะ ทำให้มันยืดออก 10 เซนคือ x หรือว่าตัว a นะคะเหมือนกัน ทีนี้หน่วยไม่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องทำหน่วยให้เป็น เมตรนะคะ นั่นก็คือเอา 10 คูณกับเซนติก็คือ -2 นะคะ ตัวนี้ค่า x ก็จะได้ 0.1 เมตรนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าจากตำแหน่งสมดุลแล้วปล่อยนะคะยืดออกมา 10 เซนจากตำแหน่งสมดุลแล้วก็ปล่อย ทำให้วัตถุเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายข้อกอไก่หาการกระจัดที่เวลาใดๆมา ข้อกอไก่ค่ะ เขาเป็นสีแดงเนาะ กอไก่นะคะหาการกระจัด ที่เวลาใดๆ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกไฟ อันนี้ที่ใดๆนะคะ ทีนี้ประเด็น ก็คือ A เรารู้แล้วนะคะ A เรารู้แล้วว่ามันคือ 0.1 นะ แต่โอเมก้ากับไฟเราไม่รู้ เราติดสองตัวนี้ โอเมก้ากับไฟ โอเคอันดับแรกเลย หาโอเมก้าก่อนนะคะ จากสูตรโอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m เรามี k เรามี m เนาะเราเอามาใช้ประโยชน์ k คือ 10 m คือ 0.4 นะคะ หารค่าออกมาได้ 5 เรเดียนต่อวินาทีนะคะ ทีนี้มาดูไฟล์เราได้โอเมก้าแล้วนะคะที่เราพิจารณาที่ จุด เริ่มต้นจุดเริ่มต้นแปลว่า t เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ0นะคะเพราะฉะนั้นเราจะแทนค่า x ที่จุดเริ่มต้นนะคะ x ที่จุดเริ่มต้นมีค่า 0.1 ก็คือที่ดึงออกมานั่นเองนะคะ เท่ากับ a ก็มีค่า 0.1 ค่ะมีค่าเท่ากันกับ x แล้วก็ sin โอเมก้า t บวกไฟใช่ไหมคะ แต่ว่า t ตรงนี้ดันเป็น0โอเมก้าคูณ0ก็ได้0นะคะ ก็จะเหลือไซน์ของ0บวกไฟก็เหลือมุมไฟนะคะ ทีนี้เราจะหาค่าไฟออกมา ก็จะเป็น 0.1 หารด้วย 0.1 อ่ะ เป็นไซน์ของค่าไฟก่อน แล้วก็หาค่าไฟออกมาด้วยการหา arc sin arc sin นะคะของ 1 ก็คือ 90 องศาไซน์อะไรที่ได้ 1 ก็คือ 90 องศานะคะ หรือเท่ากับพายส่วน2เรเดียนนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ โอเค ทีนี้กลับมาที่สีแดงของเรา x เท่ากับ a ก็คือ 0.1 นะคะ ที่เราเพิ่งหาไปเมื่อกี้ แล้วก็ไซน์โอเมก้าก็คือ 5 t บวกด้วยไฟก็คือพายส่วน 2 นั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ สมการข้อที่ 1 โอเค ต่อไปข้อขอไข่ ขอไข่เขาให้หาอะไร อัตราเร็วสูงสุด Vmax ค่ะ Vmax มีค่าเท่ากับโอเมก้า A โอเมก้าคูณกับ A โอเมก้าคือ 5 A คือ 0.1 คูณกันได้ 0.5 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที จบแล้วค่ะ ข้อคอควายหาค่าความเร่งสูงสุดนะคะก็คือโอเมก้ากำลังสอง A เท่ากับ 5 ยกกำลังสองคูณกับ 0.1 5 5 25 คูณ 0.1 ก็ได้ 2.5 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ โอเค นี่คือตัวอย่างที่ 1.2 นะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ 1.3 นะคะ ตัวอย่างที่ 1.3 ในหน้าที่ โอเคแป๊บนึงนะคะ ตัวอย่างที่ 1.3 ตัวอย่าง 1.3 นะคะ กล่องใบหนึ่งผูกติดกับสปริงมีค่าคงตัวอ่ะเราไปกำหนดตัวแปรก่อนปึ๊บจะเริ่มโอเค กล่องใบหนึ่งผูกกับสปริงมีค่าคงตัว ตรงนี้เป็นตัว K นะคะ หน่วยเป็นนิวตันต่อเมตร ณ เวลาหนึ่งการกระจัดความเร็วและความเร่งการกระจัดตัว x ค่ะ ความเร็วตัว v ค่ะ ความเร่งตัว a ค่ะ คราวนี้ตามลำดับหา คาบ ก็คือตัว t ค่ะ t มีค่าเท่าไหร่ หามวล หามวลก็คือตัว m ค่ะ แล้วก็หา amplitude amplitude ก็คือตัว a ค่ะ ทีนี้เรามาฝั่งนี้ กอไก่ หา t หาได้ยังไง หา t จาก โอเมก้าเท่ากับ2พายส่วน t นะคะ เพราะฉะนั้น t จะเท่ากับ2พายหารด้วยโอเมก้าสลับที่กันนะคะ ทีนี้เราติด ตัวนี้ค่ะ โอเค ทีนี้เราติดตัวโอเมก้าเนาะ เราก็ไปหาโอเมก้าก่อน หาโอเมก้าก่อน จากสูตร A เท่ากับ โอเมก้ากำลังสอง x นะคะ หรือ โอเมก้ากำลังสองเท่ากับ A ส่วน x หรือโอเมก้าเท่ากับ รากที่สองของ A ส่วน x ซึ่งก็คือ อ๋อ มันติดลบด้วยนะคะนักเรียน อันนี้ก็ย้ายลบไปกับ x นะคะ ก็จะเป็นลบ1 2 3หารด้วยลบ 0.1 เป็นรากที่สอง หาค่าออกมาก็จะได้ 35.1 เรเดียนต่อวินาทีนะคะ โอเค ตอนนี้เราได้ ค่าโอเมก้าแล้ว เราก็จะหาค่า t ออกมา t เท่ากับ2พายหารด้วย 35.1 นะคะ คำตอบก็คือ 0.179 หาได้ยังไงนะคะ ไม่ยากค่ะ ดูในหนังสือ <laughs> หน้า 13 นะคะ 0.179 นะคะนักเรียน โอเค ต่อไปข้อขอไข่ ขอเปลี่ยนสีตัวอันนี้นิดหนึ่ง ข้อขอไข่นะคะ มวล อุ้ยหามวลนะคะ จาก โอเมก้าโอเมก้าคือสิ่งที่เรามี k ส่วน m นะคะ ทีนี้เราจะย้าย m เราก็ต้องยกกำลังสองก่อนเนาะ สมมตินะคะสมมติ เรายกกำลังสองโอเมก้าแล้วเราก็ยกกำลังสองฝั่งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะได้โอเมก้ากำลังสองเท่ากับ k ส่วน m เพราะฉะนั้น m เท่ากับ k หารด้วยโอเมก้ากำลังสองก็คือ k มีค่า 400 นะคะ เราหากันแล้ว k 400 นิวตันต่อเมตร หารด้วยโอเมก้า 35.1 ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย คำตอบก็คือ 0.325 นะคะ ดูในหนังสือเช่นกันค่ะนักเรียน เพื่อความรวดเร็วนะคะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ โอเคข้อต่อไป หาค่าแอมพลิจูด หาค่าแอมพลิจูดจากสูตรนะคะ v เท่ากับบวกลบโอเมก้า คูณกับรากที่สองของ a กำลังสองลบ x กำลังสอง a คือกระจัดสูงสุด x คือกระจัดใดๆนะคะ ไม่เหมือนกันนะเหมือนเดิมค่ะ เราจะหา a ใช่ไหมเราต้องถอดรากออกก่อน เพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็น v กำลังสองเท่ากับโอเมก้ากำลังสองคูณด้วย a กำลังสองลบ x กำลังสอง ทีนี้ ย้าย a มาไว้ฝั่งเดียวค่ะ เราจะได้เป็น v ส่วนด้วยโอเมก้า กำลังสองบวกด้วย x กำลังสองนะคะ นี้ก็จะได้ จากนั้นเราจะทำให้ a นะคะ จะตัดยกกำลังสองของ a ออกไป เราก็ต้องใส่ รากที่สองเข้ามานะคะ ดังนั้น ทำยังไงต่อก็ได้เป็นรากที่สองของ v ก็คือลบ 13.6 หารด้วยโอเมก้าก็คือ 35.1 ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย x ก็คือ 0.1 นะคะ 0.1 เมตร ยกกำลังสองนะคะคำตอบที่ได้ออกมาก็คือ 0.04 ค่ะ โอเคจบ ตัวอย่างที่ 1.3 นะคะ อันนี้ เราจะเข้าสู่